หนูเนี่ยอยากจะขี่เสือจะแย่ละ
พี่ไม่อยากเป็นเสือ ขอเป็นแมวป่าได้ไหมจ๊ะ เฮ้ย หลบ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  ประตูนี่แหละ เร็วเร็วเร็ว
คุณเคนครับ ขอโทษนะครับ พอดีว่า เมื่อกี้ไอโอ๊ตมันบอกว่าภรรยาผมมาที่ออฟฟิศอะครับ คุณเคนพอเห็นบ้างไหมครับ
ภรรยาคุณเหรอ ผมไม่รู้ ผมจะไปเห็นได้ยังไงล่ะ
ขอโทษด้วยนะครับที่รบกวน
ออกมาจ้ะ
เรามาต่อกันดีกว่าค่ะ
ได้จ้ะ เฮ้ยหลบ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  อะไรหมาวะเอามา
คุณเคนครับผมมีอีกหนึ่งคำถามครับ พอดีว่าพรุ่งนี้เราจะนำเสนองานให้คุณเอมมี่ และคือ งานทั้งหมดผมเป็นคนทำอะครับผมก็เลย ว่าจะขอ นำเสนอเองได้ไหมครับ
โหไม่เอานะ คุณกับผมเนี่ยอยู่ทีมเดียวกันนะ คุณก็แค่ทำผมก็แค่เอาไปเสนอ วินวินทั้งสองฝ่าย นะ
ก็ได้ครับ
พอจ้ะออกมาเลยจ้ะมา
พลอย วันนี้คนที่บริษัท เห็นว่าพลอยไปบริษัทอะ พลอยไปทำไมล่ะจ๊ะ
ไปไหน ฉันอยู่บ้านทั้งวัน เห็นชุดไหมเนี่ย นี่พี่อย่าหาเรื่องฉันได้ปะ
เปล่าจ้ะ พี่แค่คิดว่า ใช่ไหมเหรอจ๊ะ ไม่มีอะไรหรอก
คิดว่าอะไร
คิดว่า พลอยนอกใจพี่ แล้วไปหาหัวหน้านั่นน่ะ แต่ พี่
นี่พี่คิดแล้วเหรอ นี่พี่อยากทะเลาะกับฉันมากใช่ปะ
ไม่นะพลอย พี่เลิกคิดไปแล้ว ช่างมันเถอะเนาะ กินข้าวดีกว่า
อร่อยไหมพี่
อร่อย อร่อยมากเลยพลอย สุดยอดอ่ะ
ฉันเอาข้าวเน่าๆแข็งๆมาให้กิน พี่ยังบอกว่าอร่อย นี่แค่พูดความจริงอะพี่ยังทำไม่ได้เลย
พลอย พี่ขอโทษนะจ๊ะ นะ
พี่มันก็แค่หนูท่อไร้สมอง ทำแต่สิ่งที่ฉันรังเกียจ
พลอยทำแบบนี้ทำไมอ่ะแต่พี่
เราห่างกันสักพัก ฉันจะไปหาแม่ของฉันที่ภูเก็ต
พลอยพลอย พลอยเดี๋ยวนี้พลอย
และทั้งหมดนี้ก็คือแผนงานของเราทั้งหมดครับขอบคุณครับ
ดีมากเลยนะคะคุณเคน ฉันประทับใจมากเลยค่ะ แต่ยังไงเนี่ย ฉันขอโทรปรึกษาทางทีมใหญ่ที่บริษัทก่อนนะคะ
ในที่สุด เงิน100 ล้านก็อยู่ในกำมือของเราแล้ว ทำได้ดีมากนายอาร์ม
แล้วผมจะได้อะไรครับ
<laughs> ก็ ผมก็จะขึ้นเงินเดือนให้คุณไง
ทางทีมโอเคเลยนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะส่งสัญญามาให้เซ็นเร็วๆนี้เลยค่ะ
เยี่ยมมากเลยครับ ผมว่า คนเราทำงานกันเครียดๆมันก็ต้องมีผ่อนคลายกันบ้างนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นั่งจิบไวน์ชมวิวทะเลสวยๆ คุณว่าไงครับ
<laughs> ถ้าวิวทะเลสวยๆเนี่ย ก็ต้องภูเก็ตเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ไปภูเก็ตทีไรถูกใจทุกทีเลย ผมก็กะว่าอาทิตย์หน้าผมก็จะไปนะครับ
คุณเอมี่ครับแต่งานเนี่ยคุณเคนไม่ได้ช่วยผมเลยนะครับ ผมเหนื่อยคนเดียวเลยนะครับ
เฮ้ยนายอาร์มพูดอะไรแบบนั้นออกมา <laughs> เราสองคนอุตส่าห์ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันแบบเนี้ย ผมไม่ลืมคุณหรอกนะ <laughs> นี่พูดอะไรแบบนั้นออกมา
โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ จุดเด่นของงานนี้ คืออะไรคะ
ผมคิดว่าน่าจะใช้งบประมาณ100 ล้านนะครับ เงินน่ะมันเสกได้ทุกอย่างอยู่แล้วล่ะครับ
ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมือนใครครับ แล้วเราทำเองทุกอย่าง นี่ครับคือจุดเด่นของเรา
คุณนี่เป็นคนฉลาดเหมือนกันนะคะ แต่พอเทียบกับคุณเคนแล้วเนี่ย มันคนละระดับกันนะคะ ถึงว่าล่ะ คุณถึงยังเป็นได้แค่ ลูกน้องเขา
อาร์มเพื่อนรักทำอะไรอยู่วะ เฮ้ย แล้วสรุปวันนั้นใช่เมียมึงปะ
อืม
เออ แล้ววันนี้เป็นไง บอสให้รางวัลอะไรมึงไหม
ก็ ขึ้นเงินเดือนเฉยๆวะ
เฮ้ย ดีใจด้วยว่ะ เอ้าเป็นไรอ่ะ ขึ้นเงินเดือนเลยนะเว้ยดีใจหน่อยดิ
มันก็ดีแหละ มั้ง
อื้อหือ กลิ่นเหมือนขยะเปียกเลยอ่ะ เอ้ยหยุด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  มึงอย่าคิดสั้นนะ ทิ้งไปเลยนุ่น
ก็จริงอย่างที่มึงบอกว่ะ
แล้ว มึงจะไปไหนอ่ะอ้าวไอ้อาร์ม ไปไหน
ต่อเลยค่ะฉันอยากทราบ
อ๋อได้ครับ
เรื่อง
ผมขอลาออก
ลาออก แล้วคนแบบคุณเนี่ย จะไปไหนรอดหึ
ผมก็จะเอาสมองผมเนี่ยไปทำเงินให้กับบริษัทอื่น แล้วมาล้มคุณให้ได้ไง ถ้าไม่มีผมแล้วอ่ะ คุณเอมี่ยังจะเอาเงิน100 ล้านมาผลาญเล่นก็ลองดู เพราะว่าคนอย่างไอ้หมอเนี่ย มันก็มีแต่ นอนมองทะเลโง่ๆเป็นวันเท่านั้นแหละ
คนที่โง่อ่ะคือลูกน้องดันอย่างแกต่างหากล่ะ
ในที่สุดก็คิดได้สักทีนะคะ แต่คุณไม่ต้องไปไหนหรอกค่ะ เพราะคนที่ควรจะไปเนี่ย มันยืนโง่อยู่ตรงนี้แหละ
นี่พูดอะไรออกมาขอโทษอย่างนี้เลยนะ ผมไม่ตลกด้วย
นี่ฉันจริงจังนะคะ คุณอาร์มเนี่ยเป็นหัวสมองของงานนี้ ถ้าไม่มีเขาเนี่ยงานก็ไม่เดินนะคะ เขาก็ควรได้รับในสิ่งที่เขาควรจะได้ ส่วนคุณ คุณเป็นหัวหน้างาน แทนที่จะขยันทำงาน เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกน้อง แต่คุณกลับขี้เกียจสันหลังยาว นอนรอเคลมผลงานไปวันๆ คนที่ควรจะโดนไล่ออกเนี่ย เป็นคุณมากกว่า ฉันจะบอกมิงเหลียนเพื่อนฉัน ให้ไล่คุณออกพรุ่งนี้เลยดีไหมนะ เพราะว่าคนอย่างคุณเนี่ย ไม่เหมาะที่จะเป็นหัวหน้าคน หรือไม่เหมาะที่จะเป็นพนักงานเลยด้วยซ้ำ
ที่พูดมาจำใส่กระโหลกไว้เลยนะเพราะปัญหาทั้งหมดเนี่ยก็มาจากพวกคุณทั้งนั้นแหละ
พี่อาร์ม หนูดีใจมากเลยนะ ที่พี่มาถึงจุดเนี้ย หนูรักพี่นะคะพี่อาร์ม
ไหนพลอยบอกว่า รังเกียจรังหนูแบบพี่ไม่ใช่เหรอ
แต่ตอนเนี้ยพี่เป็นเจ้าป่าแล้วไง จัดไปค่ะที่รัก มันควรอยู่ตรงนี้สิคะ
มันจบแล้วพลอย เซ็นซะ
ไม่อะพี่อาร์ม หนูขอโทษ พี่ให้โอกาสหนูอีกครั้งได้ไหม
พี่ยอมรับได้ทุกอย่างนะ พลอยทำกับข้าวไม่เก่ง พูดจาไม่น่ารัก พลอยอยากได้เงินพี่ พี่ก็หามาให้ เพราะอะไรเหรอ เพราะพี่รักพลอยไง แต่สิ่งที่พลอยตอบแทนกับพี่อ่ะ มันแบบนี้เหรอพลอย แบบที่พลอยทำกับพี่ทุกวันนี้เหรอ ถ้าพลอยอยากขอโทษพี่ ไปขอร้องอ้อนวอนยมบาลในนรกนู่น เพื่อเขาจะให้อภัย แต่สำหรับพี่ ไม่มีวัน
นี่มันจะดูถูกกันไปแล้วนะ
เซ็นซะ ทุกอย่างจะได้จบ